ทีนี้ โอ้มาแล้ว ไหลต่อมะเนี่ย อุ้ยสวยครับโหวายเข้าโคตรสวยเลยช็อตนี้ เกียวซ่าเข้าครับแล้วไหลเนื้อต่อ สวยครับคุณผู้ชมแล้วโอ้โหตัวแพงเข้าช็อตนี้สวยอีกแล้ว พันเก้า เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางกันเข้ามาด้วยนะฮะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ Bubble นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่เกม Oishi Delights นะครับคุณผู้ชมเป็นเกมของค่าย พี จี Soft อีกเช่นเคยนะครับ เอาละฮะก่อนที่เข้าไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยฮะ
いらっしゃいませ。
มาครับคุณผู้ชมวันนี้ทุน ห้าร้อยบาท วันนี้ผมว่าจะมาซื้อ ฟรีเกมครับ
ようこそ。
นี่สามร้อยเจ็ดสิบห้า ลุยเลยฮะ
ありがとうございます。
เบ็ดห้าบาท จะปังไหมวันนี้ สามตัวมาแล้วคุณผู้ชม ขอสักสักสี่ตัวก็ได้อะไม่ขอมาก ตัวที่สี่ต้องเข้าแล้วแหละ โหแม่งไม่ให้วะ ไม่เป็นไร สิบครั้งครับ ลุยฮะ จะปังหรือจะพังเกมนี้ ไม่ได้เล่นนานละ อุ้ยเอเข้าสวยครับคูณแปดแล้ว โหไม่ไหล ตัวแพงขาดช่องเดียวคุณผู้ชม อย่างวะ มาแล้วคูณแปดแล้ว โอ้โหขาดตัวเดียว ขาดช่องเดียวอีกแล้วอะไรวะเนี่ย เอาละไหลหอยครับตอนนี้ สวย แล้วตัวแพงลงครับช็อตนี้หกร้อยสี่สิบ คูณหกสิบสี่คุณผู้ชม เอาเรื่องจัดครับ ช็อตเดียว กำไรเน้นเลยทีนี้ โอ้มาแล้ว ไหลต่อมะเนี่ย อุ้ยสวยครับโหวายเข้าโคตรสวยเลยช็อตนี้ แล้วไหลต่ออุ้ยคูณสองร้อยห้าสิบหกแล้วอ่ะ โอ้ถ้าไหลอีกนี่คือขึ้นแบบคูณห้าร้อยเลยนะคุณผู้ชม พันสองมาแล้ว สุดจัดครับ ดูดิโหจะถึงห้าร้อยแล้วอ่ะเมื่อกี้ มันไม่ไหลต่อให้ผมอ่ะ จังหวะ ช็อตนี้สองพันหนึ่งครับซื้อรอบเดียว กำไรพันห้าครับกำไรพันห้าพันหก
いらっしゃいませ。
เอาเรื่องจัด มาผมขอซื้ออีกรอบดีกว่าแต่ว่าเป็นของ เบ็ดสิบบาทแล้วกันนะ
ようこそ。
ไปครับเจ็ดร้อยห้าสิบลุยไป
ありがとうございます。
<coughs> โอ้ยสามตัวมาแล้วตัวที่สี่ต้องเข้าแล้วครับ โอ้โหเลย โหมันก็ให้แค่สามตัวจริงอะนะ
花火始まったよ。あそこに行こ
มาคุณผู้ชม ฟรีเกมรอบนี้เบ็ดสิบบาทจะเกลือไหมครับ โอ้โหแล้วตัวแพงเข้าคูณแปดช็อตนี้แล้ว ไม่ไหล
う。もう一つ食べたいな、寿司。
เกี๊ยวซ่าเข้าครับ
お祭りって最高。
แล้วไหลเนื้อต่อ สวยครับคุณผู้ชมแล้วโอ้โหตัวแพงเข้าช็อตนี้สวยอีกแล้ว
おいしい。
พันเก้ามาแล้วครับแล้วได้ลุ้นฟรีในฟรีคุณผู้ชม โอ้โห ฟรีในฟรีไม่มาครับ แต่ไม่เป็นไรฮะโอ้โหช็อตนี้รับ สองพันหนึ่ง ช็อตตัวแพงลงคือแบบคูณเท่าไหร่นะผมมองไม่ทันเหมือนกัน
お祭りって最高。
<coughs> โอ้ไม่มาแล้ว ไม่น่าแตกแล้วทรงนี้ อุ้ยเอเข้าสวย
おいしい。
แล้วไหลไหมโอ้โห ไหลหน้านี้สวยเกี้ยวลงหน้ามาโอ้โหแล้วเกี้ยวลงหน้าครับช็อตนี้คูณหกสิบสี่แล้ว ไหลต่อไหมโอ้ได้ลุ้นฟรีในฟรีอีกแล้วคุณผู้ชมขอเถอะ โอ้โหแล้วเข้าครับ ต่อชะตาชีวิตฮะอีกสิบครั้ง มายาวๆคุณผู้ชมฟรีเกมรอบนี้ยันจบคลิปครับ ดีไม่ดีมีถึงหมื่นนะ วันเนี้ย แจกไหมเนี่ยไม่มาเลยว่าห้ารอบแล้วเนี่ย <coughs> โอ้โห โอ้ไม่มาเลยคุณผู้ชม ลุ้นสิบครั้งมาทีสุดท้ายฮัลโหล อุ้ย รับ สี่พัน นะคุณผู้ชม ซื้อเจ็ดร้อยห้าสิบ
いらっしゃいませ。
รอบเดียว กำไรเน้นๆแล้วครับแค่นี้ เบ็ดห้าสิบ ซื้อเท่าไหร่วะ
ようこそ。
สามพันเจ็ด ไม่เอาดีกว่า ผมว่าผม พอแค่นี้ดีกว่าคุณผู้ชม เดี๋ยว มันจะ นานเกินไป เอาละครับ ผมก็ขอปิดคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ก่อนที่จะจากกันไปฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วมารอรับชมกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ